สำหรับโอกาสต่อไปนี้ เป็นวาระที่เราจะใช้อารมณ์จิต ให้เข้าสู่ระดับของความดีในพระพุทธศาสนา นี่ในฐานะที่พวกเราทั้งหมดเป็นพุทธมามกะ คำว่าพุทธมามกะแปลว่าเป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนาหรือว่านับถือพระพุทธเจ้า และก็ต้องน้อมนำเอาคุณงามความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้สู่ใจ เรียกว่าใจเข้าไปจับระดับไว้ให้มีความดีเสมอกับที่พระพุทธเจ้าทรงสอน นี่ความดีส่วนสำคัญ ที่เราจะต้องนึกกันไว้เสมอ ก็คือพยายามตัดสังโยชน์10 ประการให้ได้ นี่การที่เราจะบำเพ็ญตนเพื่อการเป็นการตัดสังโยชน์ทั้ง10 ประการนี้ ต้องมีอารมณ์เป็นอุเบกขาอารมณ์ คือว่าทรงจิตเป็นอุเบกขาไว้ในพรหมวิหารสี่ อันดับแรกมีจิตประกอบไปด้วยเมตตาความรัก กรุณาความสงสาร ตัดอารมณ์อิจฉาริษยาให้ออกจากใจ แล้วก็ทำใจให้ทรงไว้ทรงอุเบกขาคือความวางเฉยต่ออารมณ์ทั้งปวง อันนี้ปิดพัดลมตรงนี้ที่ <coughs> ลมมันแรงก็ดูมันด้วยนะ นี่การที่เราจะทำจิตให้เป็นอุเบกขาที่เราเรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ <coughs> อันนี้ก็ต้องจำกันไว้ ถ้าเรารักษาอารมณ์จิตให้เป็นอุเบกขาไม่ได้ความดีที่ไหนไม่เข้ามาถึงใจของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุเบกขานี่ก็เป็นตัวพรหมวิหารสี่เคยพูดกันมาแล้วหลายวาระ ว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าก่อนที่จะภาวนาอะไรก็ตามและพิจารณาอะไรก็ตามให้แผ่เมตตาไปในจักรวาลทั้งหมด คำว่าจักรวาลทั้งหมดนี้มันต้องตั้งแต่ตัวเราถึงบุคคลข้างเคียงและบุคคลทั่วโลกแม้แต่สัตว์เดรัจฉาน ทำอารมณ์ใจของเราให้ตกถึงด้านเมตตาความรักอยู่เสมอ ไม่ใช่จะมานั่งท่องกันเป็นนกแก้วนกขุนทองว่าเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอันนี้มันใช้ไม่ได้ แต่จะมานั่งแผ่เมตตาเวลาที่ทำวัดสวดมนต์เสร็จหรือว่าเวลานั่งกรรมฐานเสร็จบูชาพระเสร็จ ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงในโลกจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอันนี้มันก็ใช้ไม่ได้ นี่มันไม่ใช่หลักสูตรของพุทธศาสนา มันเป็นหลักสูตรของเด็กเลี้ยงควาย หลักสูตรของพุทธศาสนาก็มีว่าจิตเราทุกอารมณ์ทุกขณะจิตให้มันมีเมตตาเป็นปกติ มีความรักมีความสงสารมีปรารถนาหวังดีกับคนและสัตว์ทั้งหมดไม่ใช่หวังร้าย ตัดอารมณ์อิจฉาริษยาออกจากใจ อารมณ์ใจของเราเป็นอย่างนี้อารมณ์มันก็เย็นความเร่าร้อนมันไม่มี นี่ถ้าอารมณ์ใจของเรามันเย็นแล้วก็อยู่ในสถานที่ใดมันก็มีแต่ความเยือกเย็น มันไม่มีความร้อน ถ้าอารมณ์ใจของเรามาร้อนด้วยอำนาจอิจฉาริษยาปราศจากเมตตาความรักปราศจากกรุณาความสงสาร ปราศจากอุเบกขาความวางเฉยตามกฎของกรรม ไอ้ความเร่าร้อนมันก็เกิดขึ้นในจิต ไอ้ความร้อนนี่มันเป็นไฟราคะคิไฟคือราคะเผาผลาญด้วยอำนาจของความรัก โทสะคิไฟคือโทสะเผาผลาญด้วยอำนาจของความโกรธความพยาบาท โมหะคิไฟคือโมหะเผาผลาญให้มีความเร่าร้อนด้วยอำนาจของความหลงผิด นี่อาการทั้งสามอย่างนี่มันมีแต่ความเร่าร้อน นี่มันร้อนมาจากไหนร้อนมาจากน้ำขาดน้ำของจิต หรือที่เราเรียกว่าน้ำจิต น้ำจิตก็คือจิตที่ประกอบด้วยพรหมวิหารสี่ นี่ถ้าความเร่าร้อนของจิตของเรามันเกิดขึ้น เวลาเราจะพูดก็พูดแบบร้อนๆเราจะทำก็ทำแบบร้อนๆในเมื่อเราพูดร้อนเราทำร้อนเมื่อคนอื่นเขาร้อนความร้อนมันกระทบเข้ามาถึงเรา นี่การที่ปฏิบัติพระกรรมฐานที่เอาดีกันไม่ได้เพราะขาดพรหมวิหารสี่ นี่ทุกคนถ้ามีระดับจิตไม่เข้าถึงระดับที่พอสมควร ตามสมควรที่เราจะพึงได้ก็ต้องรู้ตัวไว้ ว่าเราขาดพรหมวิหารสี่ เรื่องของพรหมวิหารสี่นี่เราพูดกันมานาน แต่พูดแล้วมันขังอยู่ในใจของใครบ้างหรือเปล่าก็ไม่ทราบ แล้วก็ดูอาการที่แสดงออก วาจาที่แสดงออก จริยาที่แสดงออก ทุกอย่าง ถ้ามันมีแต่ความเยือกเย็นมีความรักกันในหมู่คณะมีความสงสารกันในหมู่คณะ มีความเกื้อกูลกันในหมู่คณะ มีความหยุดอยู่ของจิตจิตเป็นอุเบกขาอารมณ์ความเร่าร้อนมันก็ไม่มี ในสิ่งนั้นทั้งหลายเหล่านี้ก็ควรใครใครจะเป็นผู้ปฏิบัติ ก็มีเราผู้เดียวเท่านั้นเป็นผู้ปฏิบัติ คำว่าเราผู้เดียวก็หมายถึงว่าตัวเราทุกคน ปฏิบัติให้ทรงอยู่ในพรหมวิหารสี่ นี่ต่างคนต่างอยู่ในพรหมวิหารสี่แล้วอะไรที่ไหนล่ะมันจะมาร้อนเพราะมันต่างคนต่างเย็น นี่เมื่อความเยือกเย็นของจิตมันเกิด คนที่มีพรหมวิหารสี่เนี่ยเขาไม่ใช่คนนั่งนิ่งดูดาย คำว่านั่งนิ่งดูดายก็หมายความว่าฉันไม่สนใจกับอะไรทั้งหมด ใครจะเป็นยังไงก็ช่าง อะไรมันจะเสียอะไรมันจะดีก็ช่างไม่ใช่เรื่องของฉันก็แล้วไป ฉันมีอุเบกขาถ้าอุเบกขาตัวนี้มันเกิดขึ้นมาเมื่อไรก็ลงนรกเมื่อนั้น อุเบกขาตัวนี้เขาวางเฉยเฉพาะกฎของกรรม ที่มันเป็นโลกธรรมดาคือนินทาประสังสาความนินทาและสรรเสริญมีลาภขาดลาภมียศขาดยศ มีสุขมีทุกข์ ถ้าสิ่งใดมันเป็นกฎของธรรมดาเขาวางเฉยถือว่าการเกิดมาสภาพของคนและสัตว์ที่เกิดมามีสภาพอย่างนี้เหมือนกันทั้งหมด นี่เขาอุเบกขาเขาวางตรงนี้ เขาไม่ได้วางงานตามหน้าที่ตามภาระที่เราจะพึงกระทำถ้าวางส่งเดชเมื่อไรลงนรกเมื่อนั้น เพราะว่าพระวินัยเป็นเครื่องกฎมีกฎบังคับธรรมะเป็นเครื่องพยุงใจให้มีความบริสุทธิ์ นี้ถ้าเราทรงพรหมวิหารสี่ได้ครบถ้วน มันจะมีอะไรดีขึ้นมาบ้างศีลทุกสิกขาบทไม่มีอะไรบกพร่อง เพราะศีลทุกสิกขาบทจะมีขึ้นมาได้ก็เพราะสายเมตตากรุณาทั้งสองประการเป็นสำคัญ นี่เรามีศีลบริสุทธิ์เสร็จแล้วจะมีอะไรเป็นเครื่องเดือดร้อน พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าบุคคลที่มีศีลวิบริสุทธิ์ความวิปฏิสารคือความเดือดร้อนย่อมไม่ปรากฏ น้ำพระวินัยทั้งหมดทำให้เราเป็นผู้เยือกเย็นเป็นอันดับแรก นี้แต่ความเร่าร้อนมันมีขึ้นแสดงว่าเราก็เป็นคนขาดวินัย ถ้าเราขาดวินัยจะมีอะไรมาเป็นพระมีวินัยครบถ้วนท่านยังถือว่าเป็นสมมติสงฆ์ อันนี้ขอทุกท่านจงระมัดระวังให้ดี ทรงอารมณ์อยู่ในพรหมวิหารสี่เป็นปกติ เราต้องใช้ภาสิตรัตนาโจทยตานัง เตือนตัวเตือนใจไว้เสมอ แล้วก็หันไปดูจิตตานุปัสสนามหาสติปัฏฐาน เราก็มานั่งคลำจิตของเราว่าจิตของเรามีราคะหรือว่าจิตปราศจากราคะ จิตมีโทสะหรือว่าปราศจากโทสะจิตมีโมหะหรือว่าจิตปราศจากโมหะ จิตมีอยู่ในฌานสมาบัติหรือว่าจิตปราศจากฌานสมาบัติ อย่างนี้เป็นต้น เอาจิตคลำจิตไม่ทุระยะ แต่นักปฏิบัติก็ไม่ใช่เป็นคนง่อย ไอ้แบบประเภทเข้ากุฏไม่โผล่หน้าโผล่หลังนี่มันก็ใช้อะไรไม่ได้ นักเข้านักเข้าเป็นโรคเส้นประสาทแล้วก็จะไปโทษชาวบ้านไปโทษพระพุทธเจ้าว่าเจริญกรรมฐานแล้วเป็นบ้า การบริหารก็ต้องมีการครบถ้วน เพราะว่าในสมัยพุทธกาลก็ดีหลังพุทธกาลก็ดี ที่เขาได้ดีกันเขาไม่ได้ทำตนเป็นคนใจแคบ หรือว่าไม่ทำตนเป็นคนมีจิตอิจฉาริษยา เป็นคนมีจิตมีปราศจากเมตตามีความโหดร้ายปราศจากความกรุณามีความอิจฉาริษยาเป็นปกติอันนี้ไม่ใช่ ต้องเป็นคนมีใจกว้างทั้งกิจของตนและกิจของส่วนกลาง ทรงอารมณ์ไว้เป็นปกติ นี่เราก็มานั่งกันดับแรกเราก็มานั่งคลำสิ่งของเรา สิ่งของเรามีอะไรบ้าง ทั้งทุกองค์พระทุกองค์เณรทุกองค์ฆราวาสทุกคนมีศีลบริสุทธิ์ ไม่ว่าอยู่ในเขตไหนทั้งหมดมีแต่ความเยือกเย็นมีแต่ความสุขใจ ถ้าบุคคลทุศีลอยู่ที่ไหนมีแต่ความเดือดร้อนที่นั่น นี่แล้วก็มานั่งวัดใจของเราไอ้ศีลของเราบริสุทธิ์หรือเปล่าล่ะ ถ้าศีลของเราไม่บริสุทธิ์ก็แสดงว่าจิตมีราคะความรักในเพศมันก็เกิดขึ้นในสีสันวรรณะมันก็มีเพราะศีลเขาห้าม โทสะความโกรธความพยาบาทมันก็เกิดขึ้นนี่แสดงว่าศีลของเราไม่บริสุทธิ์ โมหะความหลงเข้าใจว่าพระวินัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ไม่สำคัญละเมิด แม้แต่ธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนว่าเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้จิตมีความเยือกเย็นจิตมีความบริสุทธิ์ เราก็ละเมิดเราก็ละเลยไม่ปฏิบัติ มันจึงจะมีแต่ความเร่าร้อน ความเร่าร้อนตรงนี้จุดใหญ่มันก็มาจากหนึ่งราคะความกำหนัดยินดีในกามคุณห้าประการ โลภะความโลภโลภอยากได้ ทรัพย์สินต่างๆโลภอยากจะเด่นโลภอยากจะดีโลภอยากจะมียศถาบรรดาศักดิ์โลภอยากจะมีอำนาจวาสนา อะไรต่ออะไรทั้งปวงที่มันเป็นเกินวิสัยไม่ใช่วิสัยของสมณวิสัยที่จะพึงปฏิบัติจะพึงคิดจะพึงทำเช่นนั้น ไอ้ส่วนทั้งหลายเหล่านี้มันมาจากอะไรมาจากโมหะความหลง ไม่รู้จริงก็ความโง่เอง นี่เราจะตัดความโง่ได้ยังไงก็มานั่งจับสังโยชน์10 รายการมีแบบอยู่แล้วสกายทิฏฐิเรานั่งพิจารณากันบ้างหรือเปล่า ร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแก่เป็นท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุด นั่งคิดกันมาบ้างหรือเปล่า แล้วเราก็ยอมปล่อยขันธ์ห้าไปบ้างไหมว่าไอ้ขันธ์ห้าเนี่ยมันไม่เป็นสาระไม่เป็นแก่นสารจะไปบ้าไปบอคบค้าสมาคมมันนัก ไปหลงไหลใฝ่ฝันกับมันก็เป็นปัจจัยให้เกิดทุกข์ นึกกันบ้างหรือเปล่า เคยนึกถึงความตายกันมาในกี่ครั้ง ถ้าเรานึกถึงความตายเป็นปกติที่เรียกว่ามรณานุสติกรรมฐาน ก็ถือว่าจิตของเราเข้าไประงับสักกายทิฏฐินั่นเอง เห็นว่าร่างกายของเราจะต้องตายจะต้องแก่จะต้องป่วยมันเป็นอนัตตาก็ถือว่าเข้าถึงสักกายทิฏฐิ เป็นเข้าจุดทำลายสกายทิฏฐิในเมื่อเราทำลายสกายทิฏฐิเสียตัวเดียวสังโยชน์10 ประการมันก็หมดไป กิเลสเครื่องร้อยรัดมันก็สลายตัวไป ในเมื่อเราเห็นว่าไอ้ความเกิดมาเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์การพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ ความตายเป็นทุกข์ น่าอะไรแต่มันทำให้เราป่วยไข้ไม่สบายมันมาตายมันเป็นทุกข์ ก็ไอ้ความคิดเห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราทรัพย์สินทั้งหลายเป็นเราเป็นของเรา นี่เพราะอาศัยความโง่มันมีอะไรเป็นเราเป็นของเรากันบ้าง ในรายการที่สองแล้วก็สงสัยไม่มั่นใจในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าศีลก็มีให้รักษาเราก็ไม่รักษา ธรรมะมีให้ปฏิบัติเราก็ไม่ปฏิบัติ สงสัยอาศัยความโง่เป็นปัจจัยสร้างความเร่าร้อนให้เกิดขึ้นกับตัวเราเองและบุคคลอื่น ศีลปตปรามาสลูบคลำศีลสักแต่เป็นว่าสักแต่เพียงว่าคนเป็นคนสมาทานศีลเท่านั้น แต่ความจริงศีลไม่มีเลย ให้ตัวทั้งหลายเหล่านี้มันเข้ามาสิงใจถ้าเราเห็นคิดว่าเราจะต้องตายเป็นปกติความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ เราก็หาทางตัดที่ยึดเอาคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าคำสั่งคือวินัยหรือศีล คำสอนคือธรรมะเข้ามาปฏิบัติใคร่ครวญหาความเป็นจริง ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาดูคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้ละเอียดละออ ว่าควรเชื่อไหม เมื่อเชื่อได้แล้วว่าคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจะเข้าถึงแดนที่สุดของความทุกข์จริงๆเราก็จับศีลให้บริสุทธิ์ตัดศีลรัปตปรามาสให้พินาศไป อย่าลืมนะความเร่าร้อนที่เกิดขึ้นทั้งภายนอกและภายในเพราะขาดศีล ศีลไม่ขาด ศีลขาดนั้นดีดีกว่าไม่มีศีลจะขาด ศีลไม่มีจะขาดนี่มันเลวเกินไป ในเมื่อจับจิตศีลบริสุทธิ์แล้วแล้วก้าวเข้าไปหาความสุขที่ยิ่งกว่านั้น จับอสุภสัญญาคือกายคตานุสติและอสุภกรรมฐาน เข้ามาประหัตประหารกามราคะให้พินาศไป นี่แบบแผนมีพูดมานานให้แนะนำแนวสั้นๆจำไว้ให้ดีนะ จำไว้แล้วก็ปฏิบัติตามด้วย ถ้าจิตของพวกท่านนั้นหลายมันทรงอยู่แบบนี้แล้วมันไม่มีอะไรวุ่นวายภายในหรือภายนอก ในเมื่อกามราคะมันพินาศไปแล้วก็จับเมตตาพรหมวิหารสี่ เข้ามาคู่กับวิปัสสนาญาณคือสกายทิฏฐิทำลายโทสะและพยาบาทให้พินาศไป นั่นก็เป็นของไม่ยาก เมื่อโทสะและพยาบาทพินาศไป ก็ถึงแค่นี้เราก็เป็นพระอนาคามี ถ้าเป็นพระอนาคามีแล้วเหลือกิเลสที่เป็นอนุสัย คือพิจารณาด้วยปัญญาว่ารูปฌานก็ดีอรูปฌานก็ดีเป็นกำลังของจิตเท่านั้น ยังไม่ใช่อาวุธมีคมกล้าเราจะไม่หลงไหลใฝ่ฝันในรูปฌานและรูปฌานเรามุ่งอรหันต์เป็นสำคัญ มานะความถือตัวถือตนไม่มีดีอะไรเราจะตายอยู่แล้วคนทุกคนมันตายมันแก่มันตายมันสกปรกเหมือนกัน เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันจะมาทะนงตนว่าเราเป็นผู้วิเศษกว่าเขาเสมอเขาเลวเขาเพื่อประโยชน์อะไร โยนทิ้งมันไปที่จากใจ แล้วข้อต่อไปอุทธัจจะไอตัวฟุ้งซ่านรุ่มร่ามของจิต อารมณ์ที่ไม่ทรงตัวคิดโน่นคิดนี่คนนั้นดีคนนี้เลวแล้วก็คิดบรรดา แล้วมาคิดถึงใจเราดีกว่าว่าไอ้จิตของเราถ้าไม่คิดอย่างนั้นนะจิตของเรามันดีแล้วจิตของเรามันเลว ก็ต้องคิดว่าถ้าเราคิดว่าคนนั้นดีคนนี้เลวนี่มันเป็นอุปกิเลสก็แสดงว่าเรามันเลวบัดซบ เลวหาความดีอะไรไม่ได้ เราก็เลิกคิดฟุ้งซ่านเจิตจับไว้อย่างเดียวหวังพระนิพพานทำลายราคะโทสะโมหะไปสิ้นไป จิตจับไว้อย่างเดียว จิตมาจับไปโดยเฉพาะว่าไอ้เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันไม่ดีเนี่ย แต่ว่าถ้ามันมีเกิดขึ้นแล้วเราก็จะเฉยมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดมาแล้วมันอยากจะเจ็บก็เจ็บไปอยากจะตายก็ตายไปตามเรื่องของมัน ไม่ใช่เรื่องของเราที่ต้องไปกังวลใจ เรื่องของใครก็เป็นเรื่องของใครไม่ใช่เรื่องของเรานี่ทุกคนคิดไปอย่างนี้ ถ้าจิตตั้งไว้โดยเฉพาะคุมศีลให้เป็นปกติคุมสมาธิเป็นปกติใช้ปัญญาพิจารณาหาข้อเท็จจริงตามหลักของ คำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมงคล38อ่านกันให้ชัด มีสำนักของเรามีมงคล38เอามาอ่านกันเสียมันชัด แล้วก็ปฏิบัติตามนั้นให้มันครบ38อย่าทำเป็นเถนส่องบาท เพราะว่าเถนส่องบาทแต่เป็นคนไม่มีเหตุไม่มีผลทำตนรุ่มร่ามรุ่มร่าม ในมงคล38แต่ใครทำได้ครบสนใจจริงๆไอ้คำว่าสนใจจริงๆทำได้ครบ ผมจะเขียนวงล้อมไปว่าไม่เกิน6 เดือนหรอก ถ้าคนเอาจริง มีพรหมวิหารสี่ครบถ้วนมีศีลบริสุทธิ์แล้วก็ มงคล38ประการไม่เกิน6 เดือนเป็นอย่างช้าเป็นของเราแน่ ถ้าเราสนใจเราตั้งใจว่าจิตไปยุ่งกับเรื่องคนอื่นนี่ทุกคนนะเรียกว่าทุกคน ทุกคนได้ทรงตัวได้อย่างนี้จริงๆมันก็ดีจริงๆเดี๋ยวมันก็มีมรรคมีผล ในเมื่อเราควบคุมกำลังใจของเราไว้ในเขตขอบเขตก็มงคลทั้ง38ประการนี่ผมขอพูดเข้านอกมหามงคล38ประการ พระมงคล38ประการเนี่ยแสดงออกชัดท่านสอนตั้งแต่เล็กไปหาใหญ่เล็กสุดไปหาใหญ่สุดหรือต่ำสุดไปหาสูงสุด ปฏิบัติให้ได้จริงๆให้จิตมันอยู่ในนั้นจริงๆอย่าเข้าไปยุ่งกับอย่างอื่น วันทั้งวันคืนทั้งคืนไม่ต้องคือทำงานทำการอยู่ให้จิตมันคล่องอยู่ในมงคล38ประการ คิดไว้เสมอว่าอัตนาโจทยัตตานังเตือนตนไว้เสมอว่าไอ้นี่มงคล38ประการเนี่ยเรามันบกพร่องตรงไหน มีไหม หรือว่ามันไปสะดุดตรงไหนไปมันไปหยาบตรงไหนตรงไหนมันดันเราไว้เรามันก้าวไปไม่ได้เพราะอะไรพิจารณาใคร่ครวญดูให้ดี นิสมกรนังเสโยใคร่ครวญไว้เสมอทั้งอารมณ์ของจิต ในด้านจิตตานุปัสสนามหาสติปัฏฐาน ถ้าเราปฏิบัติตามมงคลทั้ง38ประการได้ครบถ้วนเมื่อไรเราก็เป็นพระอรหันต์เมื่อนั้น เดินไต่เต้าตามนั้นไปให้เป็นปกติ ให้ความดีมันจะปรากฏชัด ไอ้ความที่เราปรารถนาอยากจะได้มรรคได้ผลมันก็เป็นของไม่ยาก แต่ที่มันยากเพราะอะไรยากเพราะเราไปวางของดีเสีย คือวางพรหมวิหารสี่ เอาอคติสี่เข้ามาใช้ ฉันทาคติลำเอียงเพราะความรัก โทสะคติลำเอียงเพราะความโกรธ โมหคติลำเอียงเพราะความหลง ภยาคติลำเอียงเพราะความกลัว อันนี้พวกเราคนนั้นไม่ใช่พวกเราคนนั้นพวกซ้ายคนนี้พวกขวานี่พวกข้างหน้าพวกข้างหลังคนนี้คนพวกเก่าคนนี้คนใหม่ มันไปเป็นเรื่องนี่มันเรื่องของกิเลส ถ้าจิตคิดอย่างนี้เราจะเป็นมนุษย์มันเป็นมนุษย์ไม่ได้เป็นไอ้นิพพานไม่ต้องพูดกันนะไปลงอเวจีมหานรกนน นี่เราก็จิตเข้าไปค้ำไว้จับมงคล38ประการให้หมดเมื่อคนใดปฏิบัติในมงคล38ประการได้ครบถ้วน ก็ชื่อว่าเป็นสุปฏิปันโนแท้ เพราะอะไรเป็นพระอรหันต์นะที นี่ถ้าว่าท่านทั้งหลายไม่แน่ใจแล้วก็ไปนั่งปล้ำกับมงคล38ประการ แต่ว่าหนังสือนี่เอาเข้ามาเฉยไม่ได้นะแล้วก็ขาดบัญชีคุณประดิษฐ์ไปจะสร้างชำระหนี้เขาแย่ ถ้ายังไม่มีก็เอาทุนไปช่วยทุนเขาไว้ แจกฟรีไม่ได้ทิ้งหมดหนังสือ แจกฟรีไม่มีค่า เห็นว่าอย่างนั้นในมงคล38เขาเราก็มีแล้วในเจตนาน สวดกันอยู่ทุกวันเอามาปฏิบัติ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเจริญ การสวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็นเนี่ยเป็นกรรมฐานอย่างดีตั้งแต่ตอนต้นถึงตอนปลาย ถ้าปฏิบัติได้ตามนั้นจริงๆก็เป็นพระอรหันต์กันนานแล้ว แต่ว่านี่เราว่ากันเป็นนกแก้วนกขุนทองไม่เห็นความหมายในการทำวัดเช้าทำวัดเย็นสักแต่ว่าทำคิดว่ามันเป็นบุญมันก็เป็นเหมือนกัน มันก็เป็นไม่มากแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าหรือว่าพระโบราณอาจารย์ทั้งหลาย ที่ท่านรจนาไว้ก็มีความหวังว่าให้พวกเราสาวทยายได้คิดไปตามนั้น แล้วในที่สุดเราก็จะเป็นอรหัตผลได้ นี่เป็นอันว่าวันนี้เรามาเตือนกันเพื่อความประพฤติของจิตก็ควรใช้จิตตานุปัสสนามหาสติปัฏฐานไม่เป็นปกติ ไปนั่งดูจิตตานุปัสสนามหาสติปัฏฐาน แล้วก็ไปนั่งดูมงคล38ประการ ให้มันขึ้นใจช่ำทั้งหมดแล้วดูจิตว่าเวลานี้จิตเราเป็นอะไรในจิตตานุปัสสนามหาสติปัฏฐาน มันพร่องตรงไหนทำตรงนั้นให้มันเต็มขึ้นมา ถ้าดูในมงคลทั้ง38ประการว่าจิตของเรามันพร่องตรงไหนทำตรงนั้นให้มันเต็มขึ้นมา อย่างนี้ความปรารถนาที่เราตั้งใจไว้ว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังคหิตวา ซึ่งแปลเป็นใจความว่าเราขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานมันก็เข้าถึงใจเป็นปกติทันที อะไรสำหรับวันนี้พูดยาวไปสักหน่อยเวลาบอกหมดเวลาเกินไปแล้วต่อจากนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา